แฟนคลับเทียบภาพชัดๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับฮันนี่-ศรีอีสานอย่างกับคนเดียวกัน จากกรณีที่ก่อนหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมกับบอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เดินทางไปถวายเสียงร้องที่วัดหลวงปู่หมุนก่อนจะไปกราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่โดยในวันนี้ทางด้านพ่อปู่ผู้นำทำพิธีได้จับเลขไหได้เลขหกและสองก่อน จะให้น้องอุ๋งอิ๋งจับเลขแต่ว่าสุดท้ายได้เลขห้างานนี้ทำเอาแฟนๆเฮลั่นด้วยความยินดีแถมเลขดังกล่าวยังไปตรงกับเลขทะเบียนรถตู้คันใหม่ที่บอสโจยกให้อุ๋งอิ๋งใช้อีกด้วย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุทุมนางเอกหมอลำน้องโด่งดังหลังขึ้นออดิชั่นบนเวทีเพียงข้ามคืน ซึ่งหลังจากนั้นได้มีแฟนคลับนำภาพของอุ๋งอิ๋งมาเทียบกับแม่ฮันนี่-ศรีอีสานแล้วบอกว่ามีลักษณะที่ละม้ายคล้ายกันบางเสียงก็บอกว่าเหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ชาวเน็ตบางส่วนระบุความคิดเห็นเอาไว้ว่าสัญญาเก่าเวลามาเกิดใหม่จะจำไม่ได้แต่จะมีอัตลักษณ์ที่มือชัดเจนและแม่น้องอุ๋งอิ๋งรวยจนทำบ้านหลังใหม่ได้มันแปลกไหมล่ะตอนที่คุณฮันนี่ประสบอุบัติเหตุเสียนิ้วสามนิ้วค่ะข้างเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ น้องดังแล้วครับเพียงข้ามคืนได้เป็นนักร้องนำครั้งแรกหลังจากมาสมัครเป็นนักร้องน้องหน้าเหมือนมากค่ะน่าจะมาเกิดเป็นน้องนี่ราคาเสียงก็มือด้วยใช่เลยค่ะหน้าไม่เหมือนแต่แววตานี่ใช่แม่ฮันนี่-ศรีอีสานเลย เรียบเรียง สยามนิว